สวัสดีครับพี่น้องป้องปลายทุกหมองทุกบอลนะครับบ่เบาลายใหญ่หางพี่น้อง โอ้โหคกใหญ่ๆคกใหญ่ๆเนาะ
เบิ่งโลดเบิ่งโลด
นะครับผมคกใหญ่ๆนะครับผม สุดยอดสุดยอดพี่น้องเอ้ยเอาใส่โหลดเสาด่วน
เออซอยซอยเอาซอยซอยมันขบมันไง
เออเออซอยไป <laughs> เอาเงาคกมันใหญ่นะฮะ สากกันใหญ่กันนี่
โอ้ย
<laughs>
เฮ็ดหลาย
โอ้โหพี่น้อง
ย่าน ย่านแต่คนได้ลืม
ย่านจะคกอยู่เรือนเลย โอ้โหพี่น้อง เอาเคียนเบิดอือเอา โอ้ย
โอ้
เขาเอิ่นว่าตำ
มามา
อ่ามาม่าพี่น้องเอาขาดบ่ได้พี่น้องนิยมนะฮะนิยมเอานี่ใส่เพิ่นว่ามันเสียบลองมึงดู โอ้โหพี่น้องเอา ปีกจะบาดอืม
เฮา
อืมบ่บ่แดดอยู่เนาะ
บ่ เป็นไง
คือโซจู
เอาบ่
เออคือโซจูเลย
นั่นไง
อีหลีอ้วน อีหลีคือโซจูเลย
นั่นเจ้ากินอีกน่ะ
บอจิบเจ้าจิบเบิ่งเอา เหมือนโซจูจริงๆ
แต่กินมันก็บ่แม่นน่ะนะ
อือหือ กินเบิ่งเอา
ตัดตัดแล้วกินออก
ตัดเรื่องกินออกคือโซจูเลย
ปาด เจ้เที่ยงขนาดเฮา
เอาใส่
มันจะเป็นแนวอื่นบ่เนี่ย
อืมก็เป็นเหล่านี่แหละ กินกินเร็วเร็วเร็วๆให้ห้องใส่เว้ยโอ้ยแย่อยู่เป็นยังไง เหมือน เหมือนมาก เอาใส่พี่น้องบ่เบาหลายใหญ่ห่าง ใส่เลย โอ้ยเฮ็ดคือบ่คืออะไร เอาใส่
โอ้ยอีหลีมัน
มันเหมือนโซจู เลย
โซจูไทยติ
โซจูไทย ใส่เลยพี่น้องอยู่ไกลนะยังหน่อย อืม อือหือ
ที่แรกว่า บ่ซื่นนอนบ่แม่นบ่ซื่นแน่ซื่นคักย้อนนี่ล่ะ
อือหือ
เป็นไง
ด้วยกัน อือหือ
เดี๋ยวสดน้ำปลาร้าก่อน
สดน้ำปลาแดก ย้ำอีกแน่เขาเออ
นี่ฮอดโอบ
กล้องมันแห้งน้อย
ฮอดโอบเอวกันตัวปะเนี่ย ได้ได้เปีกแล้วโอบเอวกัน
อีหลีได้ อีหลีได้แบบว่า มักยับหนีกล้อง เวลากินเขาก็เสี่ยงจังสินะ
จะเสี่ยงกินติ เออมันบ่เฮาต้องกินอีใต้
โอ้โหแซ่บๆ
ไปได้
อือหือ ใส่
อ
บ่หมุมมือื
ม
บ่หมุมมือพี่น้อง โอ้โห แซ่บๆพี่น้องเออมามาใส่กันอืม
อืม
อือหือ อืม ใส่มือ
อืม
แซ่บ โอ้ อืมอืม
อันตัวว่าว่าเอาสอมเข้ามาครับสอมเข้าอยู่ปุ่น ยืม
ทุกรอบ
เอาสอมมาอยู่ดิ
มาผู้เดียว ถือแกแน่แกแน่มาผู้เดียว
เอาเอามาอยู่ ลืม
เขาว่าสอนว่าบ่ลืมลืมตลอด ว่าสิได้เข้ากล้อง
เอ๊ะ
อยากพูด อืม
อืม ปลาแดกยังค่ะนี่ขึ้นว่าแท้
ปลาแดกอุดรคือเก่า
นี่ว่าปลาแดกน้ำปลาร้า
อืม แม่นน้ำปลาร้าปรุงรส
เพิ่นสิบ่เข้าใจบางคนเพิ่นบ่เข้าใจเด้
น้ำปลาร้าปรุงรส แซ่บ <coughs> อ้าวบัดนี้อันผู้ใดกะ
อืม
สังสรรค์แล้วก็เมื่อเฮ็ดงานเฮ็ดการเนาะ
อืม
พี่น้องทั้ง
อืม ต้องขอบคุณพี่แอง
อืม
พี่แองมาเหมา ไปไปชลบุรี
ชลบุรี
เหมาไปแต่แพ็คสิบกว่าแพ็คเนาะ
อืม
ไปฝากหมู่ว่าสั่นโอ้โห
โอ้ขอบคุณมากๆ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณพี่เองเนาะแกทำงานอยู่ไสชลบุรีบ่
จ้ะ ชลบุรีมั้งมาหากับระยองแม่นบ่พี่
อืม
<laughs>
อืม แย่งซีนผู้เดียวได้ไหม ส่วนตะเกียบ อืมเนาะ <coughs>
อยู่อยู่ชลบุรีกับกับมีตัวแทนเด้
นี่
ร้านส้มตำยูดีเนาะ
อืม
ของน้องฮาราขายปลาร้าคือกัน
ไข่ปลาร้าคือกัน
ขายปลาร้ายูดีนี่แหละทำส้มตำด้วยขายปลาร้าด้วย
แซ่บๆ
ติดต่อได้ถ้าใครอยู่ อยู่ไกลแถวนั้นเนาะติดต่อน้องเขาได้เลย
อืมอืม
แต่ที่ว่าอู้เสียบดีบ่เจ้าจะเสือคนง่ายแหม่เจ้าต้องถือซิม
อืม ลองไปกิน
แมน
นี่
อือหือ
มันบ่คักมันต้องใส่มือเจ้า
อืม
อีหลีต้องใส่มือ
อืม
เนี่ย ป่านนี้ผู้ใดกลับไปปีมังปีใหม่ก็เริ่มต้นเฮ็ดงานเฮ็ดการก็สู้ไปเนาะปีหน้าฟ้าใหม่พ้อกัน
จ้า อืม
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 เห็นไหม
อือหือ
<coughs>
อืมจุกไปจุกมาถึงเบิดแล้วบ่นะ
อืม แซ่บ บ่ได้ย่องปลาร้าเจ้าของเด้อ ปลาร้าอยู่อันอันอื่นบ่กล้าซด นี่บ่กล้าซดน้ำ
อืม
เจ้า แซ่บพี่น้องเอ้ย บ่สวง จัดเต็มมาสี่มื้อ แต่ผู้เมื่อบ้านก่อนเพิ่นก็เมื่อก่อนเนาะ
อ่า
อืม อืม แซ่บเลย
อืม
อืม อืม ต้องสดกับบักเขือเครือ
มัน
อืม อืมเดี๋ยวนะ นี่ห่อห่อ มื้อแลงเราเหลือจัดอีกดิแต่ว่าบ่ได้ลงคลิปละ ใส่อีกก็ซั่น
อืม
ปลาเผามื้อแลง
ปลาเผาว่าซั่น หนูหมดฟาร์มแล้ว <laughs> เผาป่าตัว
อืม
อืม นี่ค่ะ
อืมอืมเอา โอ้โห ได้การ อืม
อืม
อืม แซ่บเนาะ
โอ้ลืมเอาบรอกโคลีมากินอ่ะ
อืม
บรอกโคลีสด
โอ้โห อืม ใส่ไปโอ้ขอโทษหลายๆเด้อ อื้อหือ แซ่บ โทษหลายๆผู้ใดว่าสกปรก <laughs> กินกันสองคนเนาะนะ กับอีกคลิปหนึ่ง สิเว้าให้ฟัง อื้อหือ ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับสำหรับคน ที่มา ด่าให้เนาะ อย่างเช่นกินปูกินเนื้อจังซี้เนาะ คือไอ้เว้าตรงๆเนาะ ยามเฮ็ดดีๆก็พากันเบิ่งในเด้อพี่น้องเด้อนะ ยามเฮ็ดดีๆก็พากันเบิ่งผมก็ยังสิบ่ได้เฮ็ดคลิปแนวนั้น คิดแค่คิดแค่คิดคลิปแนวน่ะผัดเบิ่งหลาย
คนมักเบิ่งเด้
คนมักเบิ่ง ถ้าเจ้าเบิ่งคลิปดีๆข้อยกินดีๆนี่ข้อยสิบ่เฮ็ดแบบนั้นอีกเลยข้อยสาบานอีหลี ข้อยสาบานเลย แต่ว่าเจ้าต้องเบิ่งคลิป ข้อยเฮ็ดดีๆเด้อ อ่า กินดีๆจังซี่เจ้าก็ เบิ่งแหน่ซั่นเด้บ่แม่นหยังเด้อันนี้เว้ากันตรงๆเลยเนาะ อืม บ่นว่าเฮ็ด
เอ็ดแพงๆแบบคนเบิ่งดีเดีย
อืม อืม มันเฮ็ดอัน เฮ็ดแนวดีๆแบบกินปกติเพิ่นบ่เบิ่งเด้ แม่นบ่ล่ะเป็นตาศูนย์บ่คน นั่นล่ะเจ้าก็เบิ่งข่อยแหน่พี่น้องก็ได้ เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านนี่เว้าหยอกเว้าม่วนเด้อนะครับบ่แม่นบ่มาด่ากันเด้ เว้านัวหัวม่วนเนาะ
จ้า
อืม หยอก เอฟ ซี ทุกคนนั่นแหละฮักคือเก่า
อืม
เนาะ ฮักคือเก่าแพงคือเก่า พี่น้องกับแพง คือพี่คือน้องนั่นแหละเนาะนะฮะ มันว่ามาด่ากันเด้กินน้ำกันเนาะ อืม
เพิ่นก็บ่ได้ด่าเพิ่นก็แค่แสดงความคิดเห็นน่ะเนาะ
อืม
อืม พอคนเฮามันเห็นความหลากหลายมันคือเฮากินตรงกันมันก็ได้ผัวผู้เดียวกันตัวเนาะ นั่นตัว
เจ้าด่าเฮาสรุป
บ่บ่ได้หาเจ้า
เว้าให้พี่น้องได้ฟัง
บ่
อืม
เฮาอะ
งับมาอีกงับมาอีกครับผม
เอานับมาแล้วครับ
อืม มา คือกล่องมันหน่อยนะ
เออ
พอดีลองกล่องใหม่ โอ้แซ่บๆพี่น้องนั่นแหละก็คือเว้าหัวหัวม่วนเนาะอย่าเครียดอย่าปล่อยกัน แซ่บๆก็อยากให้พี่น้องได้ม่วนได้ซื่อนั่นแหละเนาะแม่นบ่สาวอุดร
อืม
อืม เอา เบิดเลยพี่น้อง จากลากันไปได้บัดนี้
คืบเดียว
เอาสุดท้ายเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อนะครับใครอยากได้เนี่ยน้ำปลาแดกอุดรสดแซ่บสดกรุบๆอืม
จ้า
แซ่บๆมื้อนี้พี่น้องเอ้ยนะครับแกงแห้งอีกเมนูหนึ่ง แกงแห้งได้ดีเลยนี่ นี่ เอาสุดท้ายก็อย่าลืมขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อนะไปแล้วครับ เอากินอีกบ่
สดกัน
เอาสด
อืม
บ่หนาทรงเลย ยอมสดโปดนะนั่น อือ ไปแล้ว มาสิได้เว้ากับ